สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นาเข้ามาดูเจ้าแครอทค่ะ แม่กระต่ายของพี่นาเนาะ เพราะว่า พักนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาหาเขาเลยเนาะ ให้แต่อาหารเนาะ ให้อาหารแล้วก็ออกไป ให้อาหารแล้วก็ออกไปเนาะ ไม่ได้มาดูแลกันเลย ตัวอ้วนค่ะเนี่ย พี่นาไม่ได้ปล่อยให้เขามีลูกแล้วเนาะ ก็สงสารเขาอะอืม มีลูกก็เหนื่อยนะ สัตว์อะไรก็แล้วแต่พอมีลูกแล้วมีความรู้สึกว่าเขาเหนื่อยอะอืม พี่นาก็เลยเลี้ยงให้ให้มีความสุขไปวันๆเองนะ ไม่ ไม่ขยายอะไรแล้ว โอ้ยอะไรลูก เดี๋ยวยายออกไป ลูกแพะก็เรียกใหญ่เลย จ้า ดำปิดปีเลยเนี่ย <laughs> กระต่ายพี่นามองไม่เห็นเลยใช่ไหม มองไม่เห็นลูกกระตาเลยใช่ไหมเนี่ย แครอทนะ แครอทคือแม่กระต่ายของพี่นาเนาะ ก็ ในการที่ไม่ให้เขามีลูกเนาะ พี่นาก็แยก อ่า แยกเจ้าข้าวโพดนะ แยกข้าวโพดไปอยู่อีกที่หนึ่ง อ่า ข้าวโพดเป็นตัวผู้นะคะ ก็แยกกันไปนะ แยกกันไปก็ทำให้เขาไม่มีลูก ถ้าขืนอยู่ด้วยกันนะก็มีลูกไม่หยุดเลย ไม่ไหวไม่ไหว อือหือ มีความสุขดีนะลูกเนาะ มีความสุขดีนะแครอทนะ ก็อาหารเขาเนาะ อาหารของเขาเนาะพี่นาก็จะให้ข้าวโพดไอ้วะพูดไปเลย ให้อาหารเม็ด ให้อาหารเม็ดแล้วก็ให้หญ้าขนนะคะ เขาก็กินอ่ะกินจนอ้วนนะคะ แล้วก็มีอ่าฟางแห้งๆนะคะ มีฟางแห้งๆไว้ให้เคี้ยวเล่นๆด้วยนะคะ อืม นกกระทาก็ร้องใหญ่เลย เดี๋ยวไปดูหลายๆตัวแล้วกันเนาะ อ่าดูกระต่ายแล้วเดี๋ยวไปดูไปดูอ่า เจ้าไมโลของพี่นาที่แพะตัวที่พี่นารักที่สุดค่ะ แสนรู้มากด้วยนะคะ ไมโลเอ้ย ไมโลนี่ นี่ไมโลนะลูกแพะตัวโปรดของพี่นาเนาะนี่ ตัวดำเชียว อืมเอาข้างบนแล้วขึ้นข้างบนเออ อืม น่ารักเนี่ยน่ารักเนี่ยเขาเรียกไมโลไมโลเอ้ยนะ จะมาหาเลยค่ะ อิ่มยังลูกอิ่มยังอิ่มยัง นั่นนั่นตัวนั่นตัวดื้อเนี่ยตัวดื้อนะโอนตินตัวดื้อร้องอย่างเดียวโอนตินอ่ะ ไมโลเขาจะไม่ค่อยจะวุ่นวายนะเขาจะน่ารักถ้าพี่นาเรียกเขาจะมาเลยนะไมโลเนี่ย ไมโลนะก็เป็นตัวผู้นะคะ เป็นตัวเมียก็ดีหรอก ถ้าเป็นตัวเมียแล้วก็ไม่มีเขานะจะดีไม่น้อยเลยนะเพราะว่า แพะตัวเมียจะไม่ค่อยดื้อโตขึ้นนะคะแต่ว่ามันก็ไม่จริงนะดูดูโอนตินเด่นอะตัวเมียโหดื้ออะ อืมคิดถึงยายไหมลูกคิดถึงยายเปล่า อืมเห็นไหมคะเห็นไหมว่าเขาออซอพี่นาขนาดไหนอะ พี่นาเอาเอาออกมาข้างนอกเอามาเดินเล่นนะ ไอ้พวกข้างในก็ร้องกันใหญ่จะออกกันทั้งคอกอะเออรำคาญมันก็เลยไม่เอาออก น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยไมโลของยายน่ารัก ดำปิดปีเลยไหนตาอยู่ไหนวะ ปากนิ่มๆ ปากก็นิ่มๆนี่ก้มมาหายายดิยายไม่เห็นลูกตาหนูเลยอะ อี คิดถึงยายเหรอลูกเหรอ จะหลับแล้วเนี่ยจะหลับแล้วอิ่มเหรออิ่มเหรอลูก เห็นไหมคะเนี่ยเห็นเขาออเสาะพี่นาไหมอ่ะ อืม อืมรักยายรักยายรักยายมากเลย ไปลูกไป ไปกินไปลูกไปกินจะกินอะไรก็เลือกกินเลยอาหารสดอาหารแห้ง ฟางพี่นาไปซื้อฟางมาฟางกำลังแบบว่าเขาเพิ่งเกี่ยวข้าวใหม่ๆอะฟางกำลังเขียวๆอยู่เลยนะคะแล้วก็มาเช้าก็กินยอดหม่อนแล้วก็ไปตัดหญ้าให้อีกอุ้ยอิ่มหนำสำราญอืม พี่นาจะบอกว่าใครคิดจะเลี้ยงแพะเป็นอาชีพนะ เป็นอะไรที่หาอะไรให้กินง่ายมากเลยไม่ต้องไม่ต้องลงทุน อะไรมากมายเนาะเพราะเขากินใบไม้กินผักกินหญ้าอะไรพวกเนี้ยเนาะ อืมแต่ดูสิจะขายได้ไหมเนี่ย ขายไม่ได้หรอกขายไม่ได้ มันเชื่อจังเลยมันเชื่อจังเลยจุ๊บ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  เดี๋ยวไปดูน้องที่เดี๋ยวไปดูน้องเดี๋ยวยายไปดูน้องก่อนนะลูกนะ ว่าไงกันเราอะว่าไง ว่าไงดื้อไหมลูก ชานมดื้อไหมไมโลไอ้เฉาก๊วยดื้อไหมเนี่ยตัวนี้ชื่อเฉาก๊วยนะคะ โน่นชานมรูปหล่อชานม ชานมเอ้ยมาหายาเถอะเนี่ยดูดูแม่ครับบูมันห่วงนะเนี่ยมันห่วงไม่ให้พี่นาจับลูกเขาจะอื้ออื้ออื้อมาเลยมามาชานมมาหายายมา มาชานมมาหายายมาลูกมา มาชานมมานี่ชานมมานี่มาเร็วเร็วเร็วชานมขึ้นมาชานมขึ้นมาหายายหน่อยเร็วชานมมาหายายอืมเนี่ยเนี่ยไมโลไอ้ คาปูห่วงลูกจังเลยนะ มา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 ขึ้นมาหายายสิลูกมา เอาเอาเก๋าใหญ่ ชุดนี้มีเข่าทั้งคู่เลย <laughs> มีเข่าทั้งคู่เลย ชานมชานมน่ารักมากเลยหล่อมากเลยนะเอ็งอะ อืมขาปู ขาปูเอ๊ะ ยายขอเล่นลูกหน่อยไม่ได้ อือหือเฉาก๊วยเฉาก๊วยไอตัวนะ ไอตัวน้ำตาลนี่ชื่อเฉาก๊วยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยชื่อเฉาก๊วยเนี่ยก็ชื่อเฉาก๊วย เฉาก๊วยก็น่ารักเนี่ยเฉาก๊วยก็เป็นหัวนะหัวหัวหัวใจ อ้าวมามามาชานมมาลูกมาชานมมาชานมหายาย ชานมก็จะ อ้าว อ้าวแน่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 ทำอื่นกินนมแม่แล้วไม่อยากกินแล้วลูก โตแล้ว โตแล้วไม่ต้องกินนมแม่แล้วลูก อือหืออือหือเฉาก๊วยมาหายายเหรอลูกมามา อือหือ ได้กลิ่นนะได้กลิ่นพี่ไมโลเหรอลูกเหรอ ยายจับยายจับพี่ไมโลมาเนี่ย ถ้าปล่อยให้มีลูกอีกก็มีอีกอะค่ะโอ้โหคอกไม่พอจะใส่ ออกลูกได้ออกลูกดีนะ นี่เมื่อเช้าก็กินอ่ะพี่นาตัด ตัดกิ่งหม่อนตัดใบหม่อนให้กินโอ้ยกินกันอิ่มหนำสำราญ คาปูคาปู คาปูเอ้ยนี่แม่มัน แม่มันเป็นแฝดลูกมันก็เป็นแฝด <laughs> ชานมชานมเอ้ยโอ้โหหล่อว่ะปากแดงเลยนะเองอะ เองหล่อมากเลยอะปากแดงแดงเนี่ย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 มามาหายายที่ออกมาเนี่ยปากแดงเลยอะหล่อหล่อโอ้ย ไม่ต้องไม่ต้องมากัดกำไรยายเลย ชานม ชานมหล่อมากเลยอะไม่ต้องค่ะปูไม่ต้อง ชานมชานมหล่อจังเลย มีความสุขค่ะบรรยากาศดีๆนะบรรยากาศดีๆเดินตัดแต่งต้นไม้มาให้แพะบ้างนะเดินจิบกาแฟในไร่ในสวนนะโอ้ยก็มีความสุขสุดๆแล้วค่ะ อืม โดยเฉพาะสถานการณ์แบบนี้นะพี่นาก็อยู่แต่ในไร่ในสวนของพี่นานะไม่ออกไปไหนแล้ว มีความสุขค่ะ กับข้าวกับปลาก็หาในไร่ในสวนเนี่ยค่ะมะละกอบ้างนะ ยอดอะไรก็เด็ดมากินบ้างนะ มีน้ำพริกนะคะแล้วก็เอ่อมีไข่สารพัดไข่นะพี่นาก็อยู่ได้แล้ว พี่นาเป็นคนที่กินอะไรง่ายๆนะ ง่ายๆแต่ขอทำให้แซ่บๆหน่อย <laughs> โดยเฉพาะจะต้องมีน้ำพริกทุกวันนะคะ น้ำพริกตาแดงเนี่ยพี่นาขาดไม่ได้เลยนะ จะเด็ดยอดอะไรก็ได้ในไร่ในสวนนะไม่ว่าจะเป็นผักหวานคันทรงนะยอดอ่าเพกานะคะ ชะอม กระถินพี่นากินได้หมด เอามาชุบไก่เอามาชุบแป้งไอ้ชุบไข่ทอดอร่อยมากเลย เนี่ยมีความสุขค่ะ ไม่อย่าไปงอแงแม่เขาจะกินนมจะกินนมแม่จะกินนมแม่ไอ้แม่ไอ้แม่ก็ไม่ให้กินแม่แบบว่าโตแล้วโตแล้วเดี๋ยวพี่นาจะขยายชานมให้ดูชานมน่ารักมากเลยดูดินี่ นี่ขี้เกียจเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในก็ไปไล่จับมันก็ไม่ยอมให้จับแหละ ชานม ชานมเอ้ย อุ้ยน่ารักค่ะน่ารักอ่ะ ทำคลอดกับมือเองเลยนะคะเนี่ย อิ่มแล้ว อิ่มมากเลยนะ ชานมมาแล้วมาแล้วอานมมานี่มา ค่ะก็มีความสุขค่ะมีความสุขมากๆเลยนะ พี่นาก็จะเป็นอย่างเงี้ย มีความสุขนะ ลาเต้ อันนี้น้ำตาลนะน้ำตาล อันนี้ชื่อน้ำตาลนะ น้ำตาลยังไม่มีลูกยังไม่มีแฟนนะ ใครเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะดีดอย่างเดียวนะ เป็นสาวโสดสาวโสด ลาเต้ ลาเต้มานี่ลูกมา สงสัยอยู่ท้องเปล่าเนาะลาเต้ท้องหรือเปล่าเนาะไม่น่าจะท้อง น่าจะอ้วนมากกว่า ลาเต้เนี่ยเนี่ย แต่ก่อนนี่เป็นตัวโปรดนะตอนที่ยังไม่มีน้องแต่พอมีน้องแล้วนะ ไม่โปรดละ เพราะมันดื้อดื้อเป็นหมาหัวเน่าเอ้ยเป็นแพะหัวเน่าแล้วนั่นนั่นนั่นจับไม่ได้เห็นไหมเนี่ย อืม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 จับมาอยู่กับน้ำตาลเลยนะแสบทั้งคู่แสบกับแสบมาอยู่ด้วยกันตอนแรกนะพอมาอยู่เด็กตอนมาอยู่ด้วยกันแรกๆนะโอ้โหขวิดกันใหญ่เลยทุ่มกันใหญ่เลยนะพี่นาก็ปล่อยเพราะว่ามันต้องมีตัวที่แพ้สักตัวหนึ่งนะสุดท้ายแล้วอ่าไม่มีใครแพ้ใครแต่เหนื่อยทั้งคู่ก็เลยยอมกันนะคะ ยอมกันตอนนี้ไม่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 ตีกันแล้วจะตีกันก็ต่อเมื่อเวลามีอาหารถูกใจแล้วแย่งกันกิน ปล่อยเลยอืม อืมอืม มันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยว มาดูพ่อพันธุ์แพะของพี่นาเจ้าโกโก้ดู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 โอ้โห ดู เงางับ เหม็นสาบอะ เหม็นสาบหนุ่ม เหม็นสาบหนุ่ม หนุ่มเนี่ย หนุ่มแพะเนี่ยเหม็นสาบมากเลยเนี่ย ตอนนี้กำลังจะเป็นอ้าย <laughs> ตอนนี้กำลังเป็นสัตว์ เนี่ยกำลังเป็นสัตว์สุดๆเลยนะคะ โอ้ยมีสายเข้า ถ่ายต่อถ่ายต่อ <laughs> ตัดสายไปนิดหนึ่ง เนี่ยเขากำลังจะเป็นสัตว์ไงฮะคือแพะเป็นสัตว์ตลอดอ่ะ อ่าพี่นาก็แม้ไม่ได้ให้ตัวเมียเขาเนาะ เขาก็แบบว่าฉุนเฉียวเราก็ต้องเข้าใจเขานะว่าเขาฉุนเฉียว เพราะเราไม่มีตัวเมียให้เขาเนาะก็เอาใจหน่อยนึงถ้าเอ่อ อ้าวโกโก้เรียกชื่อไม่ถูกนะถ้าโกโก้แบบว่าอารมณ์ฉุนเฉียวยายก็จะเข้าใจนะยายก็จะหาของอร่อยให้โกโก้กินใช่ไหมอ่ะแล้วยายก็มาทำแบบเนี้ยเนี่ยอืมไม่นะลูกนะใจเย็นๆนะลูกนะใจเย็นๆนะเขาก็จะแบบว่าสลดลงอะค่ะแต่ถ้าเกิดนั้นนี่กัดเนี่ยเนี่ยกัดไม่ได้นะ กัดนิ้วขาดเลยนะเนี่ย อ่าแต่ถ้าเกิดว่าไปดุหรือก็ไปตีนะจะเอาใหญ่เลยนั่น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 ถ้าดุหรือตีเอาใหญ่เลยนะโมโห แล้วอย่ากัดยายดิยายกลัวฟันเราอะ ไปไปไปเหม็นมือเลย เหม็นมือเลยเนี่ยถ้าปล่อยนะ ถ้าปล่อยนะโอ้โหปักได้ปักได้เลยไม่รู้จะเอาไปเลี้ยงที่ไหนนักหนาเยอะแยะหมดเลยนะ จ้ะพี่นาก็พาชมสัตว์เลี้ยงของพี่นาเนาะ กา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 กนั่นก็คือ อ่านกกระทานะคะนกกระทา เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศสักเล็กน้อยนะนี่ อุ้ยลมรื่นมากเลยค่ะบ้านพี่นา บ้านสวนฟาร์มร่มรื่นมากเลยเพราะว่าพี่นาไม่ยอมตัดต้นไม้ทิ้งเลยนะมะขามเทศมะขามหวานพันธุ์ดีๆพี่นาก็ปลูกไว้เยอะเลยนะคะเดี๋ยวถ้ามีฝักก็กินกันไม่หวาดไม่ไหวนะคะ นี่พี่นาจะให้ดูต้นฉำฉาของพี่นานะเนี่ย ฉำฉาที่พี่นาปลูกไว้เพื่อที่จะ นำใบเข้ามาเป็นปุ๋ยแล้วก็อ่านำฝักไว้ให้แพะกินนะ อืมตรงนี้ รวมกันอยู่ตรงนี้นะน้อยนาละมุด มะปางต้นจันนะคะ มะขามเทศมะขามหวานมะม่วงนะปลูกกันแบบว่าถี่ยิบ <laughs> จ้ะ ก็พาชมเนาะ พาชมบรรยากาศนะ พาชมลูกสมุนในฟาร์มเนาะ เป็ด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 นะเป็ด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 อ้ายเมียแค่เนี้ย มีความสุขดีนะลูกเนาะ โอ้ยสดชื่นมากค่ะ เอามือจับเจ้าโกโก้เหม็นสาบค่ะเหม็นแบบว่าเหม็นสาบแบบว่าเขาเป็นสัตว์อ่ะ กลิ่นแรงนะแพะตัวผู้กลิ่นจะแรงแรง เดี๋ยวต้องไปล้างมือ จ้ะพี่นาก็พาชมเท่านี้เนาะเยอะไปก็เดี๋ยวก็เบื่อนะคะ อันนี้มะฮอกกานีของพี่นาก็โตท่วมหัวพี่นาแล้วนะ ค่ะและพบกับพี่นาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ